หน้าที่
อืม
คุณกสิทธิ์
ถ้าเป็นกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ต้องระวังนะไม่งั้นผมไม่รับผิดชอบนะฮะ
แต่เขายังไม่ได้รับเรื่องนี่กระทรวงต่างประเทศอะใช่ไหมคะ
แต่นี้ผบ. ทบ.อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็พูดเรื่องนี้เพราะว่าก็
ใช่ไหม แล้วก็นั่นเลย
ต้องขอให้ระมัดระวังใน
ต้องระวัง
ก็กลายเป็น
เรื่องการพูด
ค่ะ
ทหารที่ไปห่วงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ แต่ว่าก็ต้องห่วง
ค่ะ
ใช่ป่ะ
พี่เพราะตอนนี้ในเรื่องของเขมรใช่ไหมคุณศรีพางก็กำลังจะดีขึ้น
แล้วมีไหมตรงที่ไหนอ่ะ ที่ไหนของเขมรที่คุณไปมีหลักฐานว่ามีการฝึกอาวุธเพื่อจะเอามานะก่อความไม่สงบหรือว่าจะปองร้าย39
อืม ค่ะ อืม
คนเหรอเพราะว่าระดับผู้นำอ่ะ
ก็มีแบ่งๆกระจายกันไปมีในไทยด้วยแต่คือมันก็มีข้อมูลบางส่วนว่า
เหรอ ก็นั่นสิผมอยากจะ
ครับ
ก็มีฝึกในไทยไงคะ
รู้นะคนที่ตกเป็นเป้าหมาย30 กว่าคนเนี่ยใครกัน
อืม อืม
คนสองคนก็ถือว่าหมดแล้ว
แต่ถ้าเราฟังข้อมูลจาก DSI ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะอันนี้เราไม่พาดพิงกัมพูชานะเอาว่า
ใช่ไหม ฮะ ก็เราไปพาดพิงเขาที่เขาโวยวายมาไม่ใช่เหรอที่เราต้องมาบอกว่าเอ้ย
ส่วนที่กันไว้เป็นพยานเนี่ย ค่ะ
ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่ใช่เพราะเขาโวยวายเหรอคุณเป็นโวยวายใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่คืออันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งพี่หว่องแต่ว่าในส่วนของบ้านเราเนี่ย
ก็บอกให้คุณแก้ปัญหาภายในไม่ได้แล้วคุณก็มาโยนผู้งานโยนอุจจาระใส่เขาอ่ะหาว่าไปฝึกงานไปฝึกอาวุธอยู่ในประเทศเขาใช่ไหม
ค่ะ อืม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 เขาก็ปฏิเสธแล้วล่ะนะคะตรงนั้น
ก็มันมีคนถามเลยเขาบอกคุณเป็นคนพูดเนี่ยแล้วเขาพูดว่าแกนนำนปชด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ6 คนแกนนำนปช
แกนนำ 6 คนแกนนำ
ค่ะ
เกี่ยวข้อง
นปชครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องมีหลักฐานแล้ว ใช่ไหมหนึ่งคุณเขาบอกเขาระบุชื่อได้นะแต่ยังไม่ระบุ
ระบุไม่ได้พี่ระบุ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ได้ในขณะนี้
ทีนี้เขาบอกเขาระบุได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้มากไปกว่านั้นว่าแกนนำเนี่ยไปฝึกที่ไหน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเขมรจะได้ช่วยคุณดูไง
อืมอืม
ว่าจะมาฝึกปอยเป็ดฝึกเสียมราชก็เหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้ามีคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนไม่ดีในประเทศไทยนะเขาก็จับมาให้ไม่ใช่เหรอ
พี่บองแต่ว่าไอ้เรื่องข้อมูลความลับทางราชการที่เกี่ยว
ใช่ไหม
ค่ะ
ความมั่นคงทุกรัฐบาลก็จะมีทุกครั้งพอเรามีปัญหาทางการเมือง
อืมอืม ค่ะ
ก็มักจะมีข่าวในลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ก็นั่นสิผมดูแล้วตอนนี้นะเท่าที่ดูนะรู้สึกว่ามันจะเป็นสงครามป้ายสีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อืม
อันนี้เหมือนกับเป็นเครื่องชี้อันหนึ่ง ว่าใกล้จะถึงเลือกตั้งแล้ว
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเมื่อเช้าอ่ะคุณดูโทรทัศน์หรือเปล่า เมื่อเช้านะสัมภาษณ์เรื่องพิธีฮัจญ์
ครับ
ใช่ป่ะเรื่องมีคน
ใช่
ค่ะ
ครับ
ตกค้างใช่ไหมเรื่องเครื่องบินเนี่ยมันต้องเป็นของการบินไทยไม่ใช่ เสร็จแล้วสสกทมที่เป็นมุสลิมอ่ะ ก็ยังบอกเลยนี่รัฐบาลทักษิณเนี่ยทำผิด นะสมัยเป็นรัฐบาลที่ไปเช่าอะไรนะบ้านใช่ไหมแล้วปรากฏไปซ้อนกับพวกเยเมนเข้า
บ้านครับ
ค่ะค่ะ
ทำให้คนไทยไม่มีที่อยู่เห็นไหมขณะพิธีฮัจญ์ยังเอาเรื่องการเมืองเข้ามาใส่ร้ายเขาว่าเขาทำผิด
เรา
อืม
สร้างความเสีย
ไม่โยงเลย
ก็
หาย
ครับ
แต่ด้วยความที่มันมีหลากหลายประเด็นตอนนี้เนี่ยนะก็เลยกลับ
ครับ ครับ
ใช่ป่ะ
มาตั้งคำถามต่อว่าแล้วทั้งเรื่องที่เราพูดกันเนี่ยนะคะความปรองดองมันจะเกิดได้ไหมเพราะเราดูหลายคนก็พยายามที่จะสานต่อเรื่องนโยบายปรองดองเนี่ย
แล้วคุณใส่ร้ายป้ายสีก็มันจะปองดองไงอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะอันนี้ก็ตั้งช่วงนี้ก็ต้องถือว่าช่วงของเพื่อไทยก็ดีนปชก็ดีเสื้อแดงเนี่ยตั้งรับนะใช่ไหมโดนทุกวันเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่เ
ประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็
พื่อไทยเองแหมเขาประกาศ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ตัวขนาดนี้เท่ากับว่าเขาก็พร้อมที่จะเข้าสู่กลไกเรื่องของการเลือกตั้งแล้ว
อืม
ประกาศนโยบายประกาศแคนดิเดตอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่แต่ว่าเห็นชัดๆตอนนี้รู้สึกว่ามันมีกระบวนการที่จะป้ายสีใส่ร้ายเขาเนี่ยเยอะผิดปกติ
อืมอืม
ใช่ไหมทั้งราชการแล้วก็ทั้งฝ่ายการเมืองอ่ะ ใช่ป่ะก็ดูว่าพิธีฮัจญ์ยังเอาเรื่องพิธีฮัจญ์มาใส่ร้ายกันเลย
คือ พี่บอง คือจะไปใส่ร้ายยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าประชาชนก็เห็นข้อมูลว่ามันไม่ถูกต้องยังไงเขาก็ไม่เชื่อแต่
อะไรนะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่จริงเขาก็ต้องเชื่อพี่
ก็มีเวทีชี้แจงเพราะเดี๋ยวเพื่อไทยเนี่ยปลายเดือนเขาก็จะไปปราศัยที่เชียงใหม่แล้วอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ โดยมารยาทมันไม่ควรอยู่แล้วใช่ไหมพี่เชษฐ์สถิรชวาลอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ป่ะอันนี้2 อาทิตย์แล้วนะข่าวเก่าก็จริงแต่ว่าอยู่ๆพี่เชษฐ์คณะกรรมการกลางมุสลิมเนี่ยใช่ป่ะโดนเขี่ยออกจากตำแหน่งได้ยังไง
ครับ
ค่ะ
เป็นมาไม่รู้จะกี่ปีใช่ไหมมีเหตุผลไหม ไม่มีเหตุผลใช่ป่ะก็อ้างนู่นอ้างนี่
ค่ะ ทีนี้มาปิดท้ายช่วงนี้พี่หว่องถามเรื่องปรองดองต่อนิดนึงแหละเมื่อกี้ที่ค้างไว้ก็เห็นเส
เรื่องอะไร ปรองดองปรองดองก็มีเส
เส
นัน
นันนะเสนัน
นัน
อาทิตย์หน้าจะไปเจอนายกแล้วนี่คะ
ก็เดินสาย เจอนายกไหนนายกทักษิณหรือว่านายกอภิสิทธิ์
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนายกรัฐมนตรีของคุณทักษิณยัง
นายกอภิสิทธิ์โอ้คุณเจอทุกวันอังคารอยู่แล้วใช่เปล่าประชุมครม.
ไม่นี่คุยเฉพาะเรื่องนี้โดยตรง
แล้วก็อยู่ที่ทำเนียบไทยคู่ฟ้าด้วยกันใช่เปล่า
เสนันอยู่ตึกบัญชาการ
ก็เลยเอาไว้คุยสุดท้าย
ก็ถูก
นายก
ไง
บัญชาการก็นั่นน่ะ
อยู่ตึกไทยคู่ฟ้าครับ
ผมก็เดินแค่นิดเดียว
ครับ
ค่ะ
เองที่สำคัญเสนันเนี่ยเป็นห่วงไม่ใช่เหรอเฮ้ยไปเอาไอ้ต้นปาล์มอะไรนะปาล์มยะวาต้นไทรอังกฤษออกทำไมไอ้นี่คือเกาะกำบัง
ค่ะ
อ๋อ
อย่างดีเลยนะ สมานเมตตาแมนชั่นนี่ถ้ามีพวกนี้อยู่เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ
โอ้มันไม่
ใช่ป่ะ
แหม
ก็เสนาเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอนี่คือเกาะกำบังนะเวลาใครจะยิงอะไร
ฮวงจุ้ยฮ
โอ้โห
เข้าไปเนี่ย
วงจุ้ย
สมานเมตตามีขนาดนั้นจะมีกี่ต้นไม้ก็กระจายหมดแล้วครับ
ฮะ
ก็เนี่ยแล้วยิ่งมี
พี่
ก็ต้นไม้กระจายไงใช่ไหม
เหตุสมานเมตตาเนี่ยต่อให้มีต้นไม้กี่ต้นเนี่ยดูแล้วมันจะปองดองได้เหรอ
ครับ
ก็จะ RPG อะไรที่บางรักอีกอ่ะใช่หรือเปล่า
คะเพราะมันสะท้อนว่าความรุนแรงมันยังอยู่
แต่จริงๆเรื่องของบ้านเมืองจะไปผูกติดกับเรื่องพวกนี้นะผม ผลงานนั่นแหละดีที่สุด
ที่ไหนตกลงเรื่องอะไร
หมายถึงการทำงานรัฐบาลเนี่ยเรื่องต้นไม้อะไปเกี่ยวเรื่องของการทำงาน
เรื่องต้นไม้เหรอ เรื่องต้นไม้ ตกลงเป็นไงตอนนี้อยากจะดูภาพเหมือนกันนะทำเนียบรัฐบาลตอนนี้หลังจากที่ย้ายต้นไม้ไปย้ายเข้าย้ายออกนี่เป็นไง
ก็ตึกไทยคู่ฟ้าก็สะดุดตาเหมือนเดิมเป็นจุดเด่นสำคัญเหมือนเดิมครับครับ
เหรอ ต้นไม้ออกไปหมดแล้วเหรอ โอ้เสียดายใช่ไหม
เขาเอากลับไปปลูกที่เดิมพี่วอง
ก็แล้วแต่ความเชื่อ
อะไรไงปรองดองเสนันเหรอ
อ๋อใช่ก็ไปเจอคุณสนอมาใช่ไหมคะเขาบอกอีก 2-3 เดือนสำเร็จ
ตกลงอีกกี่เดือนอ่ะปรองดองเสนันอีกกี่เดือนมีความ มั่นใจขนาดไหนว่าสำเร็จของเสนันเนี่ยคือขนาดไหน
คือปรองดองในที่นี้คือเฉพาะในส่วนของการเมืองหรือเปล่าแต่คงไม่ใช่หมายถึงทั้งชาติมั้งคงยากมั้งคะ
ไหนนะฮะ ก็ไม่รู้เป้าหมายเสนันคืออะไรอ่ะเพราะฟังดูก็พูดเป็นปรัชญาเหมือนกับพระญี่ปุ่นใช่ไหมผมจะ
คือเสนัน ครับ
เหมือนกับพระเดินขึ้นภูเขาทุกวันแต่ไม่ได้คือไม่ได้ต้องการที่จะชวนคนขึ้นแต่คล้ายๆวันใดที่คุณอยากจะขึ้น นี่ไงผมเดินปูทางไว้ให้แล้ว
ปูทางเสนันแกเคยพูดค่อนข้างชัดเจนว่าจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองที่มันวุ่นวายทุกวันนี้เพราะนักการเมือง
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้านักการเมืองมาพูดคุยทำความเข้าใจกันได้ทุกอย่างจบ
ค่ะ นะก็อย่าไปพูดเรื่องเก่า
ก็ เราก็เลยไม่รู้ไงว่าตกลงเนี่ยเป้าหมายของเสนันคืออะไรแค่
ให้อภัยกัน
ทำการเมือง
ทำทาง
แต่ไม่ใช่นายกแน่นอน
ทำการเมืองหรือไง
ทำในทางการเมืองให้สามัคคีกัน
ไม่ทำนะเพราะดูแล้วไม่ใช่นะแค่ปูทางนะอยู่ที่คุณจะเดินไม่เดินทางนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คุณจะมาจับมือกันหรือไม่จะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
แล้วคุณดูเนี่ยมันจับมือกันได้ไหมล่ะ เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อ่ะจับได้ป่ะคุณว่าจับได้ไหม
อ๋ออันนี้ก็ต้องใช้ความพยายามแต่รอบล่าสุดที่คุยก็
ใช่ไหม ก็มีเห็นแต่สุเทพกับอะไรวรวุฒิวิชัยดิษฐ์จับมือกันวันเลือกตั้งแค่นั้นนะใช่ไหมวันลงสมัคร
หาเสียง ค่ะ
ครับ
รับเลือกตั้งใช่ป่ะ แต่ว่าตัวจริงๆเนี่ย
มันเป็นสัญญาณที่ดีพี่การเมืองจับไม้จับมือกัน
ใช่ป่ะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเราว่ายังไงใช่ไหมตัวนี้ว่ายังไงใช่ไหมแล้วคนที่เป็นคนกำหนดเขียนบทไว้อะเขียนไว้ว่ายังไงจะเขียนให้เขาจับมือกันหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ครับ
อืมอ่ะก็เดี๋ยวจับตาดูนะคะเขายังเดินสายอีกยาวเหมือนกัน
เอาฟังพูด
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องเบาๆบ้างนะพี่หว่องพี่โพจน์นะคะมาดูเรื่องของจ่าเฉยนะคะ
ฮะ อ้าว
ครับ
เรื่องเบาๆของคุณคือเรื่องอะไร
ครับ
ก็จ่าเฉยที่บอกไว้ตกลงพี่หว่องพี่โพจน์เห็นด้วยไหมคะ
น้ำหนักกัน100 กิโลนะจ่าเฉยของคุณเนี่ย
กลัวคนอุ้มเหมือนครั้งที่แล้วไง
โอ้ จะได้หนักอุ้มไม่ได้พี่
เขาว่าจะหนักกว่านั้นสินะเพราะว่ามีคนขโมยไปอ่ะ
จะได้อุ้มขึ้นรถไม่ได้พี่
<laughs> ค่ะ
ครับ
ใช่มีคนขโมยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ละตัวหนึ่ง20,000 กว่าบาทอะใช่ไหมคะ
แล้วอยู่ๆไม่อยู่ๆเขาก็ทำกันมานานพอสมควรใช่ไหมแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อืม
คนเก่าคนเก่า
คนเก่าสันฐาน
พลตำรวจ
ครับ
ชยา
โทสัน
คุณสันฐาน
นนท์
ฐาน
เลิกไปเพราะอะไรแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำไมตำรวจชุดใหม่ถึงบอกว่าเอากลับมา
คือ รอบนั้นก็กลัวตำรวจจะไม่ทำงาน
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะคือเขาก็กลัวว่ามีจ่าเฉยไปยืนเนี่ยแล้วตำรวจจริงจะไม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ แล้วจริงหรือเปล่าอ่ะพอมีจ่าเฉยมายืนแล้วตำรวจก็เลยว่าจะก็หลบไปที่อื่นไม่ต้องทำงาน
ผมก็เห็นอยู่ยืนตามสี่แยก
แต่เราเห็น
ใช่ไหม
ก็ยังทำงานอยู่ตามปกติอะครับ
ช่วงเวลาเร่งด่วนก็เราก็เห็นนะ
ตำรวจผมว่าตำรวจบางส่วนเขาก็อยากทำงานในพื้นที่นะใช่หรือเปล่าใช่เปล่า
ค่ะ
พี่อย่าเหน็บก็นะ
ใช่ไหมเราก็อยู่โรงพักกัน
แต่ที่แน่ๆเขาบอกใบสั่งมันลดลงตอนมีจ่าเฉยเนี่ย
ใช่ไหม ทำไมนะ
ใบสั่งมันลดลงค่ะพี่หว่องก็คือคนกลัวไม่กล้าผิดกฎจราจรไง
เพราะอะไร
ตำรวจก็เลยไม่ได้ออกใบสั่งเขาว่าอย่าง
เขามีการ
ผมเห็น
นี้
สำรวจ
หลายคนนะพอกลับมาเห็นจ่าเฉยโธ่ไอ้ตำรวจปลอมมันรู้แล้วใช่ไหมมันไปเลยอ่ะ
เออ ก็รอบนี้เลยจะแก้ให้ขยับได้ให้เหมือนจริงมากขึ้นอืม
ใช่ไหม แล้วยังไงพอมันเห็นหลายครั้งมันก็บอกอ้าวรู้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นได้แค่นั้นเอง
ก็อาจจะมีส่วนเอามาช่วย
เพียงแต่ว่า ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น3จ่า
ค่ะ
ใช่ป่ะของเดิมมีจ่าเฉย
ค่ะ
มีอันนี้
อืม
ของใหม่นี่มีจ่าอะไร
จะมีจ่ายิ้ม
จะยิ้ม
จ่าเคน
อาจจะยิ้มหมายความว่ายังไง
คือไม่เฉยแล้วให้ยิ้มหน้าตา
ครับ
ต้องยิ้ม
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ตำรวจยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือก็โอเครับได้เอาต่อมา
ค่ะ ค่ะจากเคน
จ่าเคน
จ่าเคนคือใคร
หน้าเหมือนพระเอกเคนธีรเดช
ทำไมต้องเป็นพระเอก
คนจะได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นมิตรเป็นขวัญใจประชาชน
ฮะ เหรอเป็นมิตรเป็นผมจะ
สองพระเอกเลยมีจ่าติ๊กอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
เหรอแล้วพระเอกอย่างคุณฟิล์มเนี่ยทำไมไม่เอาบ้างอ่ะจ่าฟิล์มอย่างเงี้ย
เอ้าก็ไม่แน่อาจจะมีก็ได้พี่หว่องอืม
แล้วสักวันหนึ่งคนที่เป็นพระเอกที่ว่าดีๆวันนี้ผมไม่พูดถึงใครนะฮะเกิดเป็นพระเอกที่ไม่ดีแล้วทำไงอ่ะ
ค่ะ อืม
ไอ้จ่าคนนั้นจะว่าไง
แหมคนก็แยกแยะได้นะ
ก็ต้องเปลี่ยนอีกใช่ไหม
ต้องปลด
พี่ เปลี่ยนได้
แยกแยะได้เหรอ
ต้องปลด
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ทุกวันนี้ฟิล์มกับแอนนี่คนยังแยกไม่ได้เลยใช่ไหมตกลงใครถูกใครผิดนี่ยังเพิ่มธัญญาเพิ่มเป๊กอะไรมาอีกอ่ะ
เออ ค่ะ
ใช่ป่ะ
ก็เอาเฉพาะที่มั่นใจว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดี
อะไรมีอะไรจากติ๊กอีกอ่ะ
จ่าติ๊ก
ค่ะ
เป็นใคร
จากติ๊กเจษฎาภรณ์
ตกลงเป็นใคร ผู้พันประจักษ์เหรอ
แต่พูดถึงเรื่องยศนี่จะไม่ได้เป็นแค่จ่าอย่างเดียวนะคะเห็นจะ
ครับ
ฮะ
เพิ่มเป็นหมวดด้วยใช่ไหมคะ
เป็นหมวด ครับ
เพิ่มยศให้นะคะ
นะแล้วผู้พันประจักษ์นี่เห็นว่าไปเป็น
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์โอ้โห
ต้องให้คุณกรณ์โอ้ดังดังดังไปทั่วโลกเลยนะพี่วอง
ปลดหนี้เลยเหรอยังไงทำไม
ครับ ก็สำนักข่าวรอยเตอร์เขาก็เอาเรื่องนี้ไป
เป็น ไม่แล้วทำไมต้องเป็น
ออกข่าวแปลกใช่ไหมคะ
ผู้พันประจักษ์ปลดหนี้
ใช่
ผมไม่เข้าใจนะคุณอธิบายเลยปลดหนี้ยังไง
คือไม่มันต้องพูดถึงเนื้อหาของเนื้อเรื่องเขาอยู่แล้วเรื่องเดิมเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับการทวงหนี้กัน
ฮะ ผมเป็นผู้พันประจักษ์เนี่ยผมไม่อยากปลดหนี้เลยนะ
อืม
ใช่เปล่า
อยากอยู่กับหนูนิดเลย
เอาก็นั่นนี่ใช่ไหมคุณได้ทั้งเมียสวยใช่เปล่า
เออ
แล้วก็พ่อเป็นเจ้าหนี้คุณไงคุณแม่ได้ทั้งแต่งงานกับผู้หญิงแล้วก็โอ้โหแล้ว
เออ
โอ้
เขาพ่อตาก็ไม่เอาสตางค์คุณอีกแล้วจะไปเอายังไง
โอ้ โอ้นี่พี่บองพูดนี้คือได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะเนี่ย
ใช่ป่ะ ปลดหนี้ ใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมปลดหนี้เหรอเพราะอยากจะปลดหนี้เหรอ
อืมคืออันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตาแต่ว่าคุณกรณ์เอามาเล่นกับกระแสไง
ปลดหนี้คุณไม่ได้แต่งงานกับนางเอกนะ
คือจริงๆคุณกรณ์เขา
ใช่ป่ะปลดหนี้เป็นอิสระเลยนะ
ต้องการอธิบายให้คนเนี่ยเข้าใจนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวเรื่องการ
ค่ะ
ว่ายังไง
ปลดหนี้นะแจ็คนะ
ออกทุกสื่อนะคะทั้ง
ครับ
นั่นดิก็เลยสงสัยแค่นั้นเองว่าเอ๊ะมันตรงกับ
วิทยุทั้งโทรทัศน์ต่าง
หลักสมเหตุสมผลไหมในความเป็นจริงใช่ป่ะ
ๆอืมอืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกกลับมาเฉยๆเป็นไง
อ้าวก็โยงใยด้วยความที่จ่าเฉยเราโยงกับวงการบันเทิงใช่ไหม
ฮะ ตกลงออกมาแล้วเหรอสามจ๋าเนี่ย
ยังเขาบอกน่าจะสักต้นพฤ
ออกก็ยัง
พฤศจิกายน
ศจิกาใช่ไหมคะก็ช่วงนี้คือคนที่เป็นคนหล่อ
นะพฤศจิกายน
ก็คิดให้ดีๆอ่ะผมว่าไม่จำเป็นหรอกใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเอาแบบหน้าตาเป็นพระเอกตำรวจหล่อๆก็เยอะแยะถ้าคุณจะเอานะใช่ป่ะคุณก็เอาตำรวจคนใดคนหนึ่งก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าคุณต้องเป็นตำรวจ
จ่าเฉยเขาก็ทำออกแบบอยู่อืม อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลัวคนจะไม่รู้จักไง ค่ะ
ท่านเองใช่ไหมคุณต้องทำออกมาแล้วเป็นตำรวจแล้วก็ ไม่รู้ทำไงให้ภาพพจน์ตำรวจมันดีอ่ะทุกวันนี้เขาพยายามไม่เหรอ
เอาแบบพี่หว่องได้ไหมเพราะพี่หว่องก็ทำคดีเด็ดอยู่บ่อยๆก็จะเห็นเรื่องคดี
ไหนนะผมไม่ใช่ตำรวจใช่ไหมผมไปเอาเรื่องตำรวจ
เออ
ครับ
มาทำเป็นเรื่องตลกขบขันเบาสมองแค่นั้นเองไอ้อย่างนี้มันจะไปยืนคนก็ไม่กลัวเลยใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
คดีเด็ดตำรวจกลัวประชาชนเขาไม่กลัวเขาดูแล้วเขาสนุกใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ตำรวจเขาชอบเรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งไง
อีกแง่มุมครับ
ค่ะ
ว่าตำรวจก็มีเรื่องเบาสมองเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาต้องการให้คนเกรงกลัวเมื่อเห็นตำรวจ
อืม ค่ะ
ใช่ป่ะ
คืออันนี้เนี่ยเข้าใจว่าคงจะทั้งเกรงกลัวและให้เป็นมิตรด้วยให้คนเกิดความรู้สึกดีกับตำรวจด้วยล่ะถึงได้พยายามสร้าง
หุ่นเนี่ย
สามจ่านี่ไม่พก
ตำรวจให้มันดีไง
ไม่รู้สิ
ปืนนะ
เออใช่ไม่พก
ไม่พก
ไม่รู้
ปืน
ปืน
ก็เดี๋ยวลองดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ
หุ่นเนี่ยหุ่นยังไงมันก็ไม่มีทางจะเป็นมิตรได้ยังไงเป็นหุ่นใช่ไหมใช่ป่ะเป็นหุ่นเป็นมิตรคือตัวคน
ค่ะ อืม
ฝักมือได้ตัวใหม่ขยับได้ขยับได้
ใช่ไหม ถ้าคุณอยากให้เป็นมิตรเนี่ยคุณต้องทำตำรวจตัวคนตำรวจนั่นแหละคุณจะต้องไม่เป็นเจ้านายเขา
ค่ะ ก็เอาตำรวจจริงลงปฏิบัติหน้าที่ด้วยเลยละกัน
เวลาเข้ามาเนี่ยทักทายเขาก็ทักทายจริงๆเลยรับ
ค่ะ
นี่
ใช้บริการเขา
พี่บองพูดฝากบอกกับพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีด้วยครับ
ทำไมนะ
ก็เพิ่งผ่านวันตำรวจ
คุณไม่
ครับ
มาพอดีนะคะ
ต้องฝากบอกเขามันเป็นเรื่องตำรวจในโรง
ครับ
ค่ะ
พักตำรวจคุณวิเชียรไม่มีทาง
ครับ
จะทำให้ตำรวจเป็นแบบที่คุณวิเชียรอยากจะให้เป็นต้องตำรวจทุกคน
ค่ะ
นะที่คุณอยากจะให้คุณเป็นยังไงนะตัวคุณเอาแค่ส่วนใหญ่ก็พอ
เป็นตำรวจด้วยใจเลยครับ
อืม
เอาก็เป็นตำรวจก็คือรับใช้เขาไงจะเป็นด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณ
ครับ ครับ
รับใช้เขาเห็นเขาสำคัญเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
งั้นก็กลับบ้านได้
ครบถ้วนนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ